กำเบอร์ใส่ปุ๋ยไม่ได้ เป็นดินทรายแล้วที่ป่าด้วยฝนไม่ตกเราก็เลยโรยปุ๋ยไม่ได้เลยใช้ ปุ๋ยน้ำ ฉีดไปนี่เพิ่งฉีดได้ครั้งเดียวค่ะ รู้สึกว่ามันก็ไม่ตายอ่ะชาวบ้านท่านนี้หาว่าฝนไม่ตกดินไม่เปียกฉีดไม่ได้ไม่ตายฉันก็เลยทดลองให้ชาวบ้านท่านนี้เขาดู รู้สึกว่าไม่เป็นไรพอตอนหลังเขาถามว่าใส่ปุ๋ยอะไรลงไปผมไม่ได้ใส่เลยใช้ฉีดปุ๋ยน้ำ นี่มันฉีดครั้งเดียวค่ะ
อันนี้อายุเท่าไรแล้วครับให้ตอนนี้
อันนี้ก็คงจะเดือนเศษ เดือนกว่าๆค่ะตัดประมาณเดือนกว่าๆเขาปลูกแล้วตัดไปปลูกที่นู้น
อืม
ประมาณเดือนกว่าๆ เพราะฝนไม่มีฝนยังไม่ตก ก็เลยต้องฉีดช่วยยอดทดลองให้เขาดู
อืม
มันก็เขียวดีค่ะแต่มันตั้งมันสวยมันผิดกับของเขาที่เขาไม่ได้ฉีดนะใช้แล้วสังเกตรู้สึกว่ามันจะดีแล้วราคาถูกด้วย
มาทำสวนทุเรียนได้สองปี ปีแรกใช้ปุ๋ยเคมีทั่วไป ผลผลิตออกมาไม่ค่อยจะเท่าไหร่ครับ พอดีมีคนมาแนะนำให้ใช้ของเอคาร์ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำ ก็เลยทดลองใช้ดู รู้สึกว่ายอดมาดีลูกมาดีแล้วก็ ใบเขียวใบใหญ่ขึ้น ใบเป็นมันนะครับ แล้วก็ ลูกติดเยอะมาก พอ พายุเข้ามาช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่า ของสวนอื่นเขาจะร่วงกันเยอะ แต่ของผมจะร่วงน้อยมากครับ ผลผลิตยังอยู่เพราะ ขั้วรู้สึกว่าขั้วทุเรียนจะเหนียวขึ้น สภาพต้นจะดีขึ้น กว่าใช้เคมีทั่วไป ครับก็ อยากจะเชิญชวนชาวสวน พี่น้องทั่วไปนะครับ เกิดถ้า ยังไงก็มาลองใช้ดูได้ครับ และจะติดใจครับปุ๋ยคัดเยี่ยมจริงครับ
นะครับ ตอนนี้พริกปลูกตึงมดกี่ไร่ครับพี่ลุงคัน
700
พริกนี่ ปลูกทิ้งไว้ ตามมีตามเกิดแต่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเปิ่นมาปลูก ในแปลงของแตงหลังจากเก็บแตงแคนตาลูปไปแล้วเนี่ยครับเปิ่นก็เอาพริกมาลง แล้วก็ปล่อยละปล่อยขว้างเลยนะครับบ่ได้ดูแลเลย
นึกว่ามันตายไปหมดแล้ว
ครับ
ตอนนั้นเราก็เอาปุ๋ยตัวแล้วนะปุ๋ยเม็ดอะปุ๋ยเม็ดตัวเนี้ย
ปุ๋ยเม็ด
จ้ะเอาลองก้นหลุมไว้ มาคิดว่าหากมันค่าจะออกมามะรุนนะ
ครับ
นึกว่ามันตายไปแล้วเพราะมันแรงมันฮ้อนมันอยู่หิมนี่ยังมากล้ามาพอเลย
<laughs>
เจ้าประเด็นนี้มาพอว่ามันเขียวฮึบขึ้นมาแล้ว
ครับ
นี่อย่างหนึงมามั่นใจตอนที่ว่า
นะครับ
เขาใส่ที่ว่า ซากบะแตงอะ
ครับ
แปลงเก่ามันนี่แต่เนาะ
ครับครับ
แปลงเก่าบะแตงอะเขาว่าโรคมันหนักในดินมันก็มีสารเคมีตกค้างเนี่ยค่ะเนาะว่าหลายอย่าง
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
เผอิญว่ามีปุ๋ยตัวนี้เข้ามาก็เลยว่ามันเป็นหยัง
ครับ
แล้วตัวนี้เราไปได้เสี่ยงละ
ครับ
เราจัวนี่เลยอะมันก็เลยเป็นมาแบบนี้เนาะ
อ่า ครับ
จ้ะอ๋ออยากจะบอกเกษตรกรที่ว่า เราหันมาใช้ปุ๋ยตัวนี้ดูมันจะลดต้นทุน มากกว่าเรามาคิดกว่า4 เท่าตัวต่อ1กระสอบตามเรานี่ช่วงนี้เราจะใช้ประมาณ7กระสอบเนี่ย7กระสอบเราจะเสี่ยงไปประมาณ 8,000 9,000 บาทแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้
อันนี้เราเสี่ยงไปอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทเจ้าปู่บะแตงนี่ต้องเอาของแม่เลี้ยงมาลงทุน
ครับ
ต้องใช้เครดิตไปแปะ
ครับ
แต่เผอิญว่าขอสตางค์ส่วนตัวนี่มาซื้อของอาจารย์มาไว้เนาะ
<laughs> ครับผมครับ
ที่จริงเงิน1,000 2,000นี่มันมีค่าสำหรับเจ้าสวนแล้ว
อ่าใช่ครับครับ
จ้ะ แล้วเพราะว่าเอาเสี่ยงเอา
แล้วว่า ครับ
เพื่อมันดีแต่เราก็ได้ของเราเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะจ้ะ
ครับครับ ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
นี่ ดกมากเลยครับ
สุดยอดครับดกมากๆ ออกทุกช่อเลยอ่ะ อือหือ
แคนตาลูปนั่นแหละ
หนูชื่อนางโซเมินแก้วแพงค่ะ บ้านคอยตำบลศิลาอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เมื่อก่อนก็ใช้ปุ๋ยเคมีค่ะปลูกพริกก็ทีนี้ก็มีคนมาแนะนำให้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะคะ ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ปุ๋ยน้ำนะคะ เมื่อก่อนก็พริกก็บ่ค่อยดกค่ะใช้ปุ๋ยเคมี หนูปลูกแปลงเดียวนะคะ ได้ประมาณ20ถุงค่ะจากใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ ปีนี้ก็ได้43ถุงนะคะพริกก็ดกก็งามนะคะ แรกๆก็ ใส่ปุ๋ยน้ำซีดก่อนนะคะ ใส่ปุ๋ยน้ำซีดแล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ปุ๋ยเม็ด นี่หนูใส่ประมาณ หนูใส่ปุ๋ย2ถุงนะคะ เนี้ยปุ๋ยเม็ดนะคะ ใส่ปุ๋ย2ถุงปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยค่ะพริกหนูเก็บได้ งวดแรก43งวด2ก็กำลังเริ่มเก็บค่ะ แต่ก็ยังบ่เสร็จก็คิดว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ยอีกเลยค่ะซีดแต่ปุ๋ยเอสคลาสนะคะ7วันซีดเทีนึงนะคะ พอเก็บออกก็ซีดเก็บออกก็เริ่มซีดโดยบ่ต้องใส่ยาฆ่าแมลงนะคะบ่ต้องใส่อีกเลยยาฆ่าแมลงเพราะว่ามันอยู่ในของเอสคลาสอยู่แล้วนะคะ คือว่าทีนี้ก็ หนูก็ใส่ได้ผลเกินร้อยนะคะ เพราะว่า แต่ก่อนก็ใส่ปุ๋ยเคมีผลผลิตก็บ่ได้หลายนะคะก็ อยากให้ พ่อแม่พี่น้องนะคะไทยโลมนะคะ มาใส่ปุ๋ยเอสคลาสนะคะ เกษตรกรค่ะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตค่ะเอสคลาสดีเยี่ยมค่ะ
ที่ดินแปลงนี้มี2ไร่ ผมปลูกมันมา4-5 ปีแล้วครับ ทุกปีที่ปลูกมาก็มันไม่ค่อยสวยขนาดนี้ครับ พอดีมีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้ปุ๋ย เอสคลาส ก็เลยได้เอามาทดลองใช้ดู มันตรงนี้ปลูกวันที่ 2 กรกฎาคม 2549 วันนี้เป็นวันที่ 7 ตุลาคม 2549 ก็ได้ 3 เดือนกับ 5 วันพอดี แต่ก่อนมัน 3 เดือนจะไม่โตขนาดนี้ครับ ปรากฏว่ามันงามกว่าทุกปีที่ผ่านมา เดี๋ยวนี้โตเกือบจะท่วมหัวเลยครับ วิธีการใช้นะครับ ก็คือตอนแรกเอาไปแช่ เอาท่อนมันไปแช่น้ำประมาณ 10 นาที แล้วก็เอามาปลูก ปกตินี่มัน จะใช้เวลา 10-15 วัน ถึงจะเกิดทุกต้น แต่พอใช้เอสคลาสปรากฏว่า 5-7 วันนี้เกิดครบหมดแล้วครับ มันจะเกิดได้เร็ว แล้วต้นที่ออกมาจะสมบูรณ์ครับ หลังจากที่ ปลูกได้ 20 วัน ผมก็ใช้ปุ๋ยน้ำ เอสคลาส 5 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่น มันจะโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ทีนี้พอได้ 1 เดือนครึ่งก็ใช้ปุ๋ยเม็ด เอสคลาส ใส่ 50 กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ 2 ไร่ผมใช้ 100 กิโลกรัม นะครับ ปรากฏว่ามันงามไม่ลงเลยครับ มันจะเสมอไปหมดเลย นะครับ ต้นโตมาก ที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ดินจะร่วนซุยขึ้น
อะไรเงี้ย
มันจะแตกยอดดีครับ แล้วก็ใบก็จะสวย นะครับ ใบสวยใบอวบ ทุกปีมันไม่สวยอย่างนี้ครับ
ลกกันได้บ่ มันดินมันดีมันเป็นดินทรายเลย
นี่คือมันอายุ 3 เดือนกับ 5 วันครับ ถอนมาให้ดู หัวจะโตขนาดนี้ครับ ลองถอนให้ดู 2 ต้น แช่แล้วปรากฏว่าหัวมันเยอะครับ ทุกปีจะได้ประมาณ 4-5 ตัน แต่ปีนี้ผมว่า ไร่หนึ่งไม่น่าจะต่ำกว่า 8 ตัน ครับ เอสคลาสเยี่ยมจริงๆครับ
ใช้ปุ๋ยเคมี ทีนี้คุณเจรจาเขามาแนะนำให้ใช้เอสคาร์ด แล้วก็น้ำยา ก็บอกว่าไม่ต้องใส่อะไรเลย ใส่อย่างเดียว ตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอก ก็เลยลองใช้ดูคราวก่อนใส่เคมีต้องใส่ถึง 3-4 อย่าง แต่คราวนี้ใส่อย่างเดียว แต่ก็ลูกโตเปลือกหนาไม่ค่อยแตกนะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร สวนนี้ก็ ใช้เอสคลาสมา3 ปีแล้วค่ะ
วิธีใช้ใช้ยังไงครับ
ใช้ แกลลอนเล็กเนี้ย ใช้น้ำ 2,000 ลิตรจ้ะ แล้วอันนี้ก็ใช้ประมาณ3 กิโลต่อต้น
ผลที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ
ประมาณ ผลที่รับก็ ลูกก็ใหญ่ดีไม่ค่อยแตกค่ะผิวสวย แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขายมีคนเขามาติดต่อทำเองที่บ้าน
อ๋อมาจองให้เรา
มาจองปีที่แล้วนี่ก็ได้เยอะปีที่แล้วผลผิดได้มาเยอะ
ก็ไม่ อืม
อยากให้พี่น้องทุกคนน่ะหันมาใช้เอ็กคาร์ด ไม่ต้องลงทุนมากไม่เหมือนปุ๋ยเคมีปุ๋ยเคมีต้องใช้มันแพงฮะเอ็กคาร์ดเขาเยี่ยมค่ะ
ใช้อินทรีย์กับเคมีอยู่ผสมกัน
ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ปานกลางใช้มันก็ยังไม่ถึงกับดีมากพอมาใช้ บริษัทของเอสคลาสเนี่ย เรียกว่า ดี ดี 100% เลยความแตกต่างถ้าใช้ปุ๋ย
ของ
ของบริษัทเอสคลาสนี่ มันจะมีความสมบูรณ์ จะดำขึ้นลูกออกมาแล้วมันจะดูรู้สึกว่าขาวเนื้อแน่นประกันน้ำหนักดีเนื้อไม่ฟ้ามปุ๋ยเม็ดนี่สัก2 กระสอบเล็กนี่ต่อไร่ปุ๋ยน้ำก็ อาทิตย์ฉีดหนหนึ่งแต่ฉีดแค่5 ซีซีต่อน้ำ 1 ปี๊บ
ต่อน้ำ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตไปบ้างยังครับ
เก็บแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็เรียกว่าดีเทียบกับไอ้เมื่อก่อนนี้
เมื่อก่อน
ไอ้นี่น้ำหนักจะดีกว่า
อืม
ใช้ของเอสคลาสเนี่ย แล้วเนื้อแน่นน้ำหนักดี
อ๋อน้ำหนักดีผล
ผิวจะขาวหวานกรอบด้วย
ถ้าเป็นช่วงหน้าผลไม้แต่ก่อนเนี่ย ที่เราใช้ปุ๋ยเคมีอะไรเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณมันจะต่ำกว่านี้หน่อยนะ การที่ว่า ของมันคุณภาพมันแพ้กันหน่อยเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามาใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้ว รู้สึกว่ามันสวยขึ้นดีขึ้นอ่ะ
ราคาก็สูงขึ้นเลย
ราคาก็สูงขึ้นฝากกัน
น้ำหนักแล้วก็ขึ้นอีกอ๋อ
ประมาณสัก กิโลไม่ต่ำจาก2 บาทอะเพิ่มขึ้นอะ
อ๋อ ขาวดีนะฮะ
วันแรกที่ผมเอาปุ๋ยน้ำอินทรีย์ มาฉีดพ่น วันแรก วันที่ 28 เมษายน ส่วนปุ๋ยเม็ดนี่ผมจะมาหว่าน วันที่ 22 เมษายน พอผมมากรีด วันที่ 30 เมษายน รู้สึกว่า น้ำยางมันออกดี แล้วก็ออกดีขึ้นเรื่อยๆน้ำยางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ ยางต้นนี้เนี่ยมันกรีดไม่ออก มันยางหน้าตาย ตอนนี้รู้สึกว่า ได้ขึ้นมาเกือบครึ่งจอกแล้วนะครับ ส่วนต้นที่สมบูรณ์ก็ให้ปริมาณน้ำยางเพิ่มขึ้น 80 ถึง 100% ก็ว่าได้นะครับ แต่ก่อนนี้มันจะได้อยู่ระหว่าง 30 ลิตร แต่ปัจจุบันนี้จะได้อยู่ที่ 60 ลิตรขึ้นครับ น้ำยางมันจะเริ่มออกดีตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภา แต่ก่อนนี้ ยางออกดีมันจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ พอเริ่มกรีด น้ำยางออกเหมือนกับหน้าหนาวเลย น้ำยางออกเยอะ แล้วก็ความเข้มข้นของน้ำยางก็ดีมาก ขายได้เปอร์เซ็นต์ดีนะครับ หลังจากใช้ปุ๋ยเม็ด อินทรีย์เอสคลาสแล้วก็ปุ๋ยน้ำ ฉีดพ่น ซึ่งผมจะให้ ปุ๋ยน้ำเนี่ยผมจะฉีดพ่น ทุก 7 วันนะฮะเดือนแรกนี้ทุก 7 วัน พอเดือนถัดมาค่อยเป็นทุก 10 วันนะครับวันนี้ผมจะ ทดลองกรีดให้ดูนะฮะขณะนี้เป็นเวลาบ่าย 2 โมงพอดีตอนกลางวันนะผมกรีดมาแล้วติดต่อกัน 2 วัน วันนี้เป็นวันที่ 3เราคอยดูน้ำยางนะครับ ผมจะกรีดให้ดู ดูน้ำยางนะ ผมดึงมีดไม่ทันเลยครับมันไหลอาบมีดเลย ครับ นี่ฮะ ผลผลิตของปุ๋ย อินทรีย์ เอ็ดคาด นะครับ ก็รู้สึกว่าเยี่ยมจริงๆครับปุ๋ยอินทรีย์ เอ็ดคาด เชื่อถือได้ครับ มั่นใจได้และผมการันตีให้เลยว่าใช้ได้ดีจริงๆครับ
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมใส่ปุ๋ยเอ็ดคาจาก7ไร่7ตันเป็น7